สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือผารหัสพันธุกรรม ก็พบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดราศี เมถุน ในเดือนเมษายนพ.ศ. 2568 นะครับผมก็ เริ่มเปิดไพ่เลยนะครับ ได้ไพ่ดี ความจริงไพ่ใบนี้เป็นไพ่การเงินที่ดี พอๆกับไพ่10เหรียญก็ดีเกือบที่สุดบางทีอาจจะดีกว่า10เหรียญเลยก็ได้ถ้าพูดถึงบุคคลหรือตัวตน ไพ่ใบนี้ทำนายถึงดวง พื้นดวงกับดวงจรดวงจรก็คือดวงช่วงนี้โดยประมาณว่ามันเป็นอย่างไรไพ่ใบที่2พูดถึงอดีตไพ่ใบที่3พูดถึงปัจจุบันไพ่ใบที่4พูดถึงอนาคตเริ่มเลยเพื่อเป็นการเสียเวลา ไพ่ใบนี้ได้ไพ่ King of Pentacles King of Pentacles เนี่ยเป็นกษัตริย์ถือเหรียญเห็นไหมว่ากษัตริย์ถือเหรียญคนนี้ ดูอาณาจักรรอบตัวเขาสิมีทั้งปราสาทมีทั้ง เสื้อลายองุ่นซึ่งองุ่นเนี่ยตามตำนานหรือตามตำราอะไรต่างๆของเมืองนอกเนี่ยองุ่นเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็น พืชที่แบบแสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่งร่ำรวยพวกไวน์องุ่นอะไรพวกนี้ก็เป็นสิ่งของที่แสดงถึงฐานะหรือ ชนชั้นสูงของความจริงก็เกือบทุกชนชาติในแถบยุโรปหรือพวกตะวันตกนะก็คือองุ่นมันหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่ง และยังมีอะไรอีกเนี่ยมันหมายถึงสัญลักษณ์รูปวัววัวมันก็หมายถึงไอ้นี่ ความอุดมสมบูรณ์เหมือนกันก็อย่างที่เราพูดถึงราศีพฤษภไงว่าวัวมันหมายถึงเงินตราหรือ currency มันหมายถึงสัญลักษณ์แทนเงินตราและยังถือเหรียญอีกแล้วมันยังมีสัญลักษณ์อะไรอีกเยอะแยะเลยที่หมายถึงความร่ำรวยบัลลังก์หมายถึงความยิ่งใหญ่ ครบเลยนะครบสูตรเลยพืชพันธุ์นานาชนิดหมายถึงอะไรโอ้เยอะแยะตะแบกไก่แล้วมันยังหมายถึงปราสาทมันหมายถึงพื้นดวงราศีเมถุนยังไง แป๊บหนึ่ง ไพ่ใบนี้บ่งบอกราศีเมถุนว่า กษัตริย์คนนี้เป็นคนเก่งราศีเมถุนก็เป็นคนเก่งเหมือนกัน เก่งในการหาเงิน กษัตริย์คนนี้ไม่ได้มีดีแค่รวยอย่างเดียว ก็คือทำไมถึงรวยไงก็ หาเงินเก่งไง มีไอเดียร้อยแปดพันเก้า ในการที่จะ หมุนเงินกษัตริย์คนนี้ไม่ใช่คนที่แบบมั่นคงในการเงินแบบ เก็บเล็กผสมน้อยเอาเงิน 10 บาทแล้วก็พรุ่งนี้เก็บอีก10 บาทพรุ่งนี้เก็บอีก100พรุ่งนี้เก็บอีกแล้วก็เต็มกระปุกก็ทุบกระปุกไปอะไรอย่างนี้นะ คนคนนี้รู้จัก leverage เข้าใจไหมครับว่า leverage ที่หลายคนคงเข้าใจแหละราศีเมถุนผู้ฉลาดเฉลียว leverage ก็คือการทบทวีคือเอาเงินไปต่อเงิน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 ไปเรื่อยๆถามว่าการประหยัดสำคัญไหม การประหยัดผมพูดตรงๆนะสำคัญ เศรษฐกิจพอเพียงก็สำคัญแต่ว่าการ leverage มันก็สำคัญ leverage คือถ้าเขาไม่รู้จัก leverage มันจะไม่ก่อเกิดความร่ำรวยแบบทบทวีเด็ดขาดแต่กษัตริย์คนนี้มีไงเขาถึงบอกว่าตามตำนานของกษัตริย์คนนี้คือเขามีนิ้วทองคำ เข้าใจไหมนิ้วเองใส่แหวนด้วย นิ้วทองคำเนี่ยก็คือชี้อะไรสิ่งนั้นจะกลายเป็นทอง ที่นกนกเป็นทองที่ภูเขาเขาภูเขากลายเป็นทอง เนี่ยแหละคือมันเขามีสิ่งนี้ ถือเหรียญทองเอาไว้เข้ามาถึงเขามีอำนาจเสกอะไรก็ได้ ความหมายของเมืองนอกเนี่ยอาจจะแตกต่างกับความเชื่อไทยมันหมายถึงเขาชี้อะไรก็เป็นทองไปหมด เลยบอกว่า ความหมายก็คือเขาสามารถเสกได้นั่นเอง ความเสกได้นี่หมายถึงการเล่นกลอย่างหนึ่งนะการเล่นกลในที่นี้หมายถึงว่าการแปรรูปสินทรัพย์เป็นอีกเขาหมายถึงความหมายตรงนี้จะแปลยากหน่อย มันหมายถึง การเอาเงินเนี่ยไปต่อเงินตรงนี้จะง่ายหน่อยก็คือหมายถึงว่าเขา พูดง่ายๆนะเหมือนพิมพ์แบงค์ได้อะ แต่ผมเปรียบให้ฟังอย่างนี้ดีกว่านะ และส่วนใหญ่ไอ้ ผู้ชายคนนี้หรือกษัตริย์คนนี้ มันหมายถึงพวกนายทุน มันหมายถึงผู้คนที่มีความคิดแบบ ปั๊มเงินในระดับที่แบบ จะเหมือนกับเสกเงินจากอากาศผมใช้คำนี้ดีกว่าซึ่งเป็นธาตุของราศีเมถุน หรือดาวพุธหรือธาตุลมพวกที่แบบว่าพูดไม่กี่คำแล้วเป็นเงิน คุณเป็นอย่างนี้หรือเปล่าราศีเมถุนเรียกหมายถึงคนพูดเก่งฉอล้อเก่งแล้วก็หมายถึงคนที่พูดอะไรแล้ว เราเรียกง่ายๆพวกบิตคอยพวกการลงทุนอสังหาแบบเสี่ยงๆพวกกู้เงินเข้ามาอะไรเงี้ยก็ใช่เหมือนกันหรือคนที่ทำอสังหาไม่ใช่เสียอสังหา คือหรือคนที่แบบ ใช้คำพูด แล้วมันเกิดเงินเกิดทอง เขียนเก่งมีความสามารถทักษะด้านใดด้านหนึ่งที่เก่งๆเฉพาะด้านหรือแม้กระทั่งการทำงานราชการที่ต้องมีความเชี่ยวชาญในด้านใดด้านหนึ่งเช่นว่าคุณเป็นตำรวจไซเบอร์ หรืออะไรประมาณพวกนี้หรือเป็นตำรวจที่ว่ามีความเชี่ยวชาญในการจับคนร้ายเฉพาะทางสูงๆหรือตำรวจในการอ่านอะไรเหตุการณ์หรือสืบคดีเก่งๆ พวกตำรวจลับก็ได้นะ อะไรพวกนี้จะเกี่ยวกับราศีเมถุนแล้วเรามาดูอะไรต่อ พวกนี้ถามว่าแล้วบางคนตำรวจจากระดับ กระจอก ขึ้นมานั่งระดับประธานหรือว่าต้องมีความสามารถที่เขาต้องเชิดชู ก็ได้แบบราศีเมถุนเหมือนกันถ้าทำนายพื้นดวงแต่ความจริงทำนายพื้นดวงยังพอทำเนานะถ้าทำนายปัจจุบันนี่ร้องว้าวเลยเพราะไพ่นี้เป็นไพ่ที่ดีจริงสำหรับปัจจุบัน ถ้าใครที่อยากจะเป็นประธานบริษัทใครที่อยากขึ้นตำแหน่งมันต้องได้ใบนี้แหละหรืออยากเป็นข้าราชการระดับสูงหรือแม้แต่กระทั่ง อยากรวยมันต้องได้ใบนี้แต่ถามว่าราศีเมถุนเนี่ยจริงๆแล้วถ้าเราหมายถึงว่าเขาทำงานอะไรแล้วจะ work ผมก็บอกไปแล้ว รวมถึงทำงานที่เกี่ยวข้องกับกล้องได้ด้วย ศิลปินดาราเน็ตไอดอล พูดง่ายๆคือเป็นโค้ชก็ได้เป็นครูก็ได้เพราะพวกเนี้ย เราต้องดูถึงธรรมชาติราศีเมถุนก่อนว่าพวกนี้เก่งมีความสามารถสูง และเก่งที่สุดคืออะไรเก่งเรื่องการพูดเก่งเรื่องการจาเก่งเรื่องการทำเรื่องยากเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยากเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่าย คือจะบอกว่า อะไรที่ยากๆโยนมาให้ราศีเมถุนเขาทำได้หมด แต่ว่าเรื่องรวย รวยในที่นี้เป็นเรื่องของดวงแต่ละคนด้วยบางคนเก่งแทบตายแต่ไม่รวย ตรงนี้เพราะมีดวงเป็นลูกน้องเขา ดวงที่ไม่รวยตรงนี้อีกเรื่องหนึ่งถามว่ามันก็มีอยู่ข้อหนึ่งว่าที่ราศีเมถุนไม่รวยเดี๋ยวผมจะบอกว่าเพราะอะไร 1ราศีเมถุนไม่มีความมั่นคงในจิตใจเท่าไหร่ ส่วนมากนะเพราะว่า ราศีเมถุนนี่เป็นธาตุลมที่รุนแรงเลยบอกว่าความหมุนไปหมุนมาของเขาอ่ะจะทำให้เขาเสียหาย และอย่างคือราศีเมถุนต่อให้ประสบความสำเร็จในเรื่องเงินซึ่งดูเหมือนจะประสบความสำเร็จแต่ไม่น่าจะประสบความสำเร็จเท่าไหร่เพราะว่าความหมุนไปหมุนมาของเขาแต่ก็ถ้าเกิดเขาเอาโอกาสเนี่ยมาใช้เช่นเขาเป็นคนที่หมุนไปหมุนมาอารมณ์แปรปรวนเก่ง ก็เอาเรื่องเนี่ยที่ว่าเขาหมุนเงินหมุนอะไรพวกนี้เก่งมาหมุนเงิน มาโยกย้ายทรัพย์สินไปมาไปมาก็เหมาะกับอาชีพของเขาเพราะเป็นคนที่ไหวตัวเก่งไหวตัวทันรู้จะเอาตัวรอดเป็นยอดดี ความจริงไพ่ใบนี้มันออกเรือนตรงนี้ก็จริงแต่ไพ่ประจำตัวของราศีเมถุนจริงๆคือ Magician พวกนี้จะสามารถพลิกไปพลิกมาพลิกลิ้นพลิกอะไรได้บอกว่าพวกที่หมุนเงินโยกย้ายทรัพย์สินตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ มันได้แก่ราศีเมถุนเลยบอกว่าถ้าทำเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซี หรือทำเกี่ยวกับการ อะไรพวกเนี้ยเกี่ยวกับเงินการเงินต่างๆจะเหมาะมาก รวมถึงเป็นนักเขียนนักอะไรต่างๆพวกที่ต้องใช้ไอเดียบรรเจิดรวมถึงเป็นดาราศิลปินดาวเน็ตไอดอล TikToker อะไรพวกนี้ Facebook อะไรพวกนี้หรือทำเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ก็จะเหมาะ ราศีเมถุนพูดเรื่องเงินพอแล้ว เราจะพูดเรื่องเสน่ห์บ้างเสน่ห์มีแรงด้วยเมถุนอย่าลืมดาวมันเป็นคนคู่พวกนี้อัจฉริยะอย่างมากในการที่ จะเป็นปลาไหล แต่ว่าก็มีความคิดไอเดียที่น่ารักไม่เหมือนใครอย่างเช่นคุณจะตกแต่งห้องเป็นแบบนี้ให้มันแบบแนว intro อินอะไรสารพัดตะแปะไก่ แต่คุณก็ยังดึงดูดคู่มาได้ดีเพราะคู่จะชอบความถ้าเป็นคนเฉยๆทื่อๆมักจะไม่ชอบราศีเมถุนนะผมใช้คำนี้แต่ถ้าเป็นคนที่ชอบความแปลกใหม่ชอบความ ไม่จำเจจะชอบราศีเมถุนอย่างมาก เพราะและอย่างหนึ่งคือราศีเมถุนไม่ใช่คนคว้าอะไรง่ายๆไม่ใช่คว้าง่ายๆนะหมายถึงว่าเพราะใจเขาไม่อยู่กับที่ถ้าเกิดราศีใดราศีหนึ่งหรือใครก็ตามอยากจะได้ราศีเมถุนมาเป็นแฟนมาเป็นเมียมาเป็นภรรยาเป็นอะไรนะ เป็นสามี คุณจะคิดผิดอย่างแรงเพราะเขาไม่อยู่ให้คุณจับหรอกเขาจะไปนู่นมานี่มานั่นหรือบางทีคุณไม่ได้เขาเป็นไม่ได้ครองหัวใจเขาง่ายๆอ่ะ เพราะราศีเมถุนไม่ได้เป็นคนที่ง่ายๆอยู่แล้ว หัวกระไดบ้านไม่แห้งเสน่ห์แรงนี่คือสัญลักษณ์ของราศีเมถุน และยังมีอารมณ์สองแง่สองง่ามบางคนอาจจะเป็นไบโพล่า พวกฉลาดเนี่ยจะเป็นไบโพล่าง่าย แต่บางอย่างหนึ่งก็เป็นอัจฉริยะได้เหมือนกัน เรามาดูดวงจร ดวงจรในช่วงนี้เป็นอย่างไรช่วงนี้กำเงินก้อนใหญ่ครับ หรือถ้าใครมีโปรเจกต์อะไรจะได้คนแบบนี้มาช่วย ใครที่ทำงานราชการ ติดต่องานราชการจะดี เพราะจะได้คนแบ็ค แบบนี้ หรือบางทีงานที่คุณคิดว่าเป็นไปไม่ได้เลย ในเรื่องของการเงินหรือทำโครงการโปรเจกต์ใหญ่ ถ้าคุณคิดว่าตัวเองต่ำต้อย คุณต้องไม่คิดว่าตัวเองต่ำต้อย มันจะมีแบบนี้มาโดยที่คุณไม่ทันคาดคิดเลยแต่คุณต้องเลิกคิดว่าตัวเองต่ำต้อยก่อน คุณต้องคิดว่าตัวเองมีโอกาสเปิดรับได้ทุกอย่าง เปิดรับเข้ามาแล้วมันก็จะเข้ามา มันจะมีพลังงานแบบนี้เข้ามาคนที่ดีๆแบบนี้เข้ามา แต่ผมจะบอกว่าทำไมผมไม่กล้าพูดคำว่าคนดีๆเต็มปากเพราะส่วนใหญ่กษัตริย์คนนี้ที่ชี้นกให้เป็นนกชี้ไม้ให้เป็นไม้ได้เนี่ย เขามีความเจ้าเล่ห์ในตัวนะเขาไม่ใช่คนที่แบบเป็นคนที่แบบง่ายๆนะเหมือนกับราศีเมถุนตัวตนของตัวราศีเมถุนเนี่ยเขาไม่ใช่คนง่ายๆหมายถึงว่าตัวคนที่เข้ามาหาราศีเมถุนก็เหมือนกัน ก็ไม่ใช่คนง่ายๆเหมือนกันและราศีเมถุนก็ไม่ใช่คนง่ายๆเลยบอกว่า จริงๆเนี่ยกษัตริย์คนนี้ไม่ใช่คนง่ายๆเลยแม้ว่าคนที่เข้ามาหาจะช่วยเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วมันต้องเปิดดีลหรืออะไรอย่างเงี้ยมันต้องมีข้อแม้ นะครับผม เลยบอกว่าคิดดีๆก่อนแต่ว่าถามว่าถ้าใครจะขายที่ดิน มีสิทธิ์ขายได้แต่ว่าจะเจอคนแบบนี้นายทุนแบบนี้เข้ามาหรืออาจจะเป็นคนอื่นที่ไม่ใช่นายทุนก็ได้แต่มีกำลังทรัพย์ไม่งั้นเขาซื้อไม่ได้หรอก แล้วเขาถือเงินมาด้วยหรือบางทีตัวคุณอาจจะได้เปลี่ยนตำแหน่งได้เป็นเศรษฐีหรือว่าได้เจอผู้ชายคนนี้มันจะมีอิทธิพลแบบนี้เข้ามา นะครับผม เสกอะไรได้กำ เขาเรียกว่าหมายถึงว่าสามารถกุมอำนาจไว้ในมือในช่วงนี้ได้นะครับผม แต่จะมีคนไพ่นี้มันอยู่เหนือสุดเลยนะถ้าว่ามีแบบเนี้ยมีไอ้ลักษณะคิงถือเหรียญเนี่ยเข้ามาอยู่ในดวงเข้ามาอยู่ในอิทธิพลของดวง ต่อไป ได้ไพ่สองดาบ จริงๆจะบอกว่าเหมือนถูกปิดตาสื่อสารผิดพลาดในช่วงอดีตที่ผ่านมาเมื่อไม่นานก่อนที่จะถึงเดือนกุมภามีนา โดยถึงเดือนกุมภาด้วยนะจะบอกว่าบางทีเนี่ยเลือกอะไรบางอย่างไม่ได้ต้องเลือกระหว่างสองใดเขาเรียกว่าสองทางที่ให้คุณเลือกหรืออาจจะมากกว่านั้น มันมีตัวเลือก ให้คุณเลือกบางคนอาจจะเสนอดีลอะไรบางอย่างหรือว่าเสนอซื้ออะไรบางอย่างของคุณหรือคุณอาจจะเสนอ หรือว่าคุณอยากจะซื้ออะไรบางอย่างของเขาแต่ว่าคุณยังเลือกไม่ถูก ได้หลายแบบนะไม่ได้จำกัดอะไรบางอย่างเสมอไปแต่บางทีมันมีสองทางให้ตัดสินใจซึ่งบางทีคุณ ใช้จิตสำนึกไม่ได้อะต้องใช้จิตใต้สำนึกอะในการที่จะเลือกสิ่งนั้น ซึ่งถ้าเลือกผิดถามว่าบางทีคุณอาจจะต้องตัดสินใจผิดไปตลอดชีวิตเลยก็ได้ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของยามค่ำคืน บางทีคุณเหมือนกับถูกปิดตาอยู่ปิดตาเพราะความลังเลใจของตัวเองเป็นเพราะว่าคุณไม่เชื่อในสัญชาตญาณของตัวเองหรือเปล่า ต่อไปไพ่ Queen of Wands Queen of Wands เนี่ยจะบอกว่า ผู้หญิงคนนี้มุ่งมั่นเอาการเอางานดีในช่วง เดือนมีนาเมษา ก็คือช่วงปัจจุบันนั่นแหละแต่ว่าผู้หญิงคนนี้คือใคร ตัวคุณเป็นแมวหรือตัวคุณเป็นผู้หญิงนี่ตอบลำบาก ตัวคุณถ้าเกิดคุณเป็นผู้ช่วยเขาเป็นคนที่คอยแนะนำอะไรให้กับผู้หญิงคนนี้ ตัวคุณจะเป็นแมวนะ เป็นเลขาอะไรอย่างนี้หรือคอยช่วยตัวคุณจะเป็นแมวหรือเป็นแมวตัวเนี้ย แต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงคนนี้คือคุณนำไปเลย คุณก็ต้องเชื่อแมวตัวนี้บ้างนะ คุณเป็นใครล่ะ ช่วงนี้ขอให้คุณพยายามทำงานอย่าไปสนใจเรื่องอื่นมาก แต่ว่าไม่ต้องกลัวมันมีไพ่ประจำเป็นไพ่เศรษฐีแบบนี้อยู่ ยังไงเศรษฐีคนนี้ก็จะคอยสนับสนุนคุณหรือตัวคุณเป็นเศรษฐีคนนี้เองถ้ามีดวงเป็นเศรษฐีคนนี้เนี่ยไม่ต้องคิดมากแล้ว แต่ว่าไพ่ใบนี้ก็ยังได้ควีนถือไม้เท้าอยู่ ก็หมายถึงการงานยังดีอยู่แต่ว่าต้องออกแรงทำนะไม่ใช่ว่าจะนั่งนอนรอโชคนะ ต่อไป King of Cup จริงๆเหนื่อย อนาคตที่ถัดจากเดือนเมษายนหรือว่ารวมเดือนเมษายนพฤษภามิถุนาเนี่ย เหนื่อย มีทางหมายถึงว่ามีอะไรบางอย่างมากระทุ้งคุณหลายทางทำให้ไม่มั่นคง เห็นไหมว่าน้ำทะเลมันกระเพื่อมแล้วมีฉลามมีเรือที่กำลังจะล่ม น้ำทะเลไม่มั่นคงบางทีมีอะไรบางอย่างมันให้สั่นคลอนจิตใจหลายใบเลยนะแสดงว่าหน้าที่การงานของคุณเนี่ย จะมีอะไรบางอย่างหรือหลายอย่างมากระทุ้งทำให้คุณเนี่ยต้องเฉยๆตัดสินใจนั่นคืออุปสรรคของคุณบางทีคุณอาจจะกำลังจะรวยแล้วหรือบางคนรวยไปเรียบร้อยแล้วแหละแต่ว่าทำให้มันสั่นคลอนในการตัดสินใจบางอย่างที่ทำให้คุณก้าวไปข้างหน้านั่นเอง ระวังหน่อยเรื่องที่ว่ามันสั่นคลอนบัลลังก์ของคุณบางคนมีตำแหน่งใหญ่โตแต่ว่ามีอะไรบางอย่างมาสั่นคลอนบัลลังก์ของคุณตรงนี้สยองนะ จบไปแล้ว ใครที่ต้องการดูลายมือพี่ซีกับผม จะดูโง่เฮงกับผมติดต่อทักไลน์ดีมาได้ที่ไลน์ดี tharush256 ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube ผมทิ้งไลน์ดีไว้ใต้ข้อความด้านล่างคลิปนะครับผมหรือ Line OA Line OA เป็นลิงก์นะครับผม Line OA เป็นลิงก์เป็นช่องทางสำรองนะครับผมเป็นช่องทางสำรองก็มันรับได้ไม่จำกัดนะช่องทางสำรองก็ทักมาหรือจะเป็น LINE tharush256 เป็น add friend เป็นเพื่อนกันตรงนี้รับได้จำกัดแต่ว่า มันเป็นช่องทางหลักอ่ะ ก็พูดให้ฟังตรงกันนะ เข้าใจตรงกัน แต่ว่าเวลาที่ดูผมดูสดๆผ่านทางโทรไลน์ไม่พิมพ์ส่งไปไม่อัดเสียงส่งไปผมดูสดๆเต็มที่ทางโทรไลน์ก็เต็มที่ไปเลยนะ ไม่เหมือนมาดูคืนทั่วไป ส่วนใครที่มาแล้วมีข้อกังขา ผมมีโอกาสการจบจากสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระราชินีนุปถัมภ์ เป็นหมอดูต้องตามกฎหมายด้านลายมือที่ซิงโงเฮงแล้วก็มีโอกาสการ จบ ด้าน Neuro Linguistic Programming หรือศาสตร์การโค้ดศาสตร์ NLP นะครับผมแล้วส่วนใครที่จะต้องการมาที่สำนักงานแบบมาเห็นตัวเป็นๆเลยมีที่สำนักงานนะครับผมก็มีลายมือพี่ซีโงเฮงตัวเลขแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบแบบชุดใหญ่แบบชุดใหญ่จัดเต็มไปเลยที่สำนักงานมาได้นะครับผมก็สามารถมาดูได้ที่สำนักงานแบบจับมือเห็นตัวกันเป็นๆที่สำนักงานคุยกัน เห็นกันตัวเป็นๆที่สำนักงานก็แบบ VIP หรือจะเป็นแบบธรรมดาลายมือพี่ซีจังหวะในชั่วโมงครึ่ง1ชั่วโมงครึ่งนะครับผมแบบธรรมดาถ้า VIP ก็ยาวๆกันไปเลย นะครับผม ส่วนนี้ครับอันนี้เป็น amethyst ครับผม amethyst อันนี้ทำเป็นขวดน้ำหอมนะครับสวยงามนะครับผมมีสวยงามมากอันนี้เป็น amethyst ขวดน้ำหอมแล้วส่วนอันนี้ผมมาร้อยเอาเองอันนี้เป็นเชือกนะครับผมอันนี้เป็นเชือกแบบเป็นสแตนเลสนะครับ stainless steel อันนี้เอาทำเองอันนี้ถ้าเกิดไปซื้อไม่มีนะแต่ว่า อันเนี้ยหาซื้อได้ตาม affiliate ที่ผมทิ้งไว้ด้านล่างเลยก็มันมีใน affiliate นะก็เข้าไปดู affiliate แล้วได้ตรงนี้เป็นขวดน้ำหอมความจริงจะเรียกว่าขวดน้ำหอมก็ได้คุณจะใส่น้ำหอมหรือใส่น้ำมนต์หรือจะเอาไปใส่พวก เขาเรียกว่าอะไรนะ อะไรก็ตามที่มันเป็นน้ำมนต์อ่ะหรือว่าหินพลังงานที่อบพลังงานมาแล้วอ่ะ แล้วแต่นะคือจะบอกว่าคนที่ใช้ของพวกเนี้ย จะเป็นผู้คนที่ศาสตร์ใช้พวกเวทมนต์พวกคนที่ชอบของเก๋ๆของแปลกๆบางคนซื้อน้ำหอมไอ้ขวดน้ำหอมแบบนี้หลายหินหลายชนิดเพราะหินก็ทำมาหลายชนิดมากนี่เป็นอเมทิสผมเก็บแบบนี้บางคนก็เก็บเป็นลาพิสบางคนลาพิสลาซูรี่อ่ะหรือบางคนก็เก็บเป็นฟลูออไรด์เขาจะทำแบบหินหลายๆชนิดแบบเป็นสีนู้นสีนั้นสีนี้เรียงกันเป็นตับเลยแล้วก็ตั้งโชว์ในตู้บางคนชอบสะสมหรือบางคนพกติดตัวเนี่ยก็เป็นสร้อยห้อยคอ เนี่ยก็แล้วแต่สำหรับคนที่ชอบพลังงานหินแล้วก็หินพวกนี้จะเก็บน้ำมนต์แล้วก็น้ำมนต์ตรงนี้ที่เก็บในหินเนี่ยก็จะมีพลังงานของหินรวมอยู่ด้วยสำหรับคนที่เล่นศาสตร์พลังงานนะครับผมก็จะเอาน้ำตรงเนี้ยเท้าเขาเก็บเพื่ออะไรเหรอเดี๋ยวจะอธิบาย เขาเก็บ เพื่อที่จะ เอาไว้ใช้ตอนสำคัญเช่นสมมติว่าต้องการที่เห็นอะไรดีๆเช่นสมมติว่าเห็นเป็นของเห็นอะไรที่บอกจะรดน้ำมนต์ใส่ของพวกนี้เพื่อทำการปะพรมน้ำพระพุทธมนต์ ก็อาจจะเอาตรงนี้น้ำมนต์เนี่ยออกมาจากคอเหมือนกับเป็นของเก๋ๆไงแล้วก็เป็นใช้ประโยชน์ด้วยแล้วก็พรมของอาจจะใช้ได้ 1-2 ครั้งแล้วก็พอเวลาที่วันต่อไปเจออะไรดีๆอีกก็อาจจะใส่มาในแต่ละวันแล้วก็มาลดอีก เนี่ยแหละมันดูแบบดูขลังดี บางคนเนี่ยอาจจะมีหัวไอเดียเก๋ๆแต่ความจริงตรงนี้ก็อาจจะต้องวิจารณญาณในการเชื่อหน่อยนะใส่น้ำมันพราย <laughs> ก็อาจจะคิดอย่างนี้ได้เหมือนกันนะแต่ก็ไม่เคยเห็นนะน้ำมันพราย ใส่สีผึ้งใส่อะไรแล้วแต่นะ ก็มีความคิดแบบนี้แต่ว่าอันนี้ผมซื้อมาทดลองดูนะครับผมแล้วก็ค่อยใส่สแตนเลส เป็นอเมทิสครับผมบางคนก็แล้วแต่หินของแต่ละคน นะครับ ก็ซื้อได้ตาม Affiliate หรือจะมีของอย่างอื่นก็ได้ใน Affiliate พวกหินพลังงานพวกอะไรอย่างนี้ผมจะขายแนวนี้ใน Affiliate ก็ใน YouTube อะไรตรงนี้ก็จะมี Affiliate นะครับผมก็เข้าไปเลือกตำกันได้โดยเฉพาะน้ำหอมก็มีหลายแบบนะครับ น้ำขวดน้ำหอมนะครับผมไม่ได้แถมน้ำหอมด้วยแล้วก็บางคนใส่น้ำหอมบางคนใส่น้ำมนต์บางคนใส่เป็นน้ำอะไรที่แบบว่าจะใช้ในเฉพาะน้ำหอมบางคนก็เอามา ดมหรือว่าเอามาใช้ปรับ อย่างเงี้ย นะครับผมแล้วแต่ใครว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์กดถูกใจกดแชร์กด Subscribe กดติดตามผมเยอะๆเป็นกำลังใจด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปดีๆหรือส่งไปเรื่อยๆฝากกดติดตามกดแชร์กด Subscribe กดถูกใจวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับสวัสดีครับ